ISteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
สวัสดีเพื่อนๆชาว Gamerfusionbaseth ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมท่านหลอด Mfusher คนเดิมนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมมาเล่น GTA ให้ดูนะฮะ หลังจากที่มีเด็กหลายๆคนถามหาว่าพี่ครับเมื่อไหร่ GTA จะมา ผมก็เลยมาฉายเดี่ยวให้ก่อนนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมแรปเบียร์พี่เบหายไปไหน เขาติดภารกิจทำโปรเจกต์ของพวกเขาอยู่นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพาไปเปลี่ยนสีรถคุรุมะคันนี้ดีกว่า ใช้โทนสีเหลืองแดงมาตลอดหลายคลิปแล้ว ก็เลยจะลองเปลี่ยนเป็นโทนสีดำมั่ง ให้มันเข้าธีมกับท่านหลอดนะฮะ ขอเลือกร้านแต่งอยู่นี่ โอเค บรรยากาศในเกมก็ให้มากเลยฮะ อยู่คนเดียวท่ามกลางสายฝน โอ้ย มันช่างเหงาอะไรเช่นนี้นะครับ รถ อย่าครับ อย่าครับ โอ้โห อย่า ด้านยังไง นั่นยังไง นั่นยังไงฮะ skill การขับผมเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับคายวอลลี่เลยนะฮะ <laughs> แหวนเข้าไป เข้าไป เข้าไป ด้านยังไง เรามาดูค่าซ่อมดีกว่านะฮะ ว่าเราจะเสียค่าซ่อมไปสักเท่าไหร่กันเชียว 300 ไม่อร่อยฮะ โอเค มาแต่งรถกันดีกว่า เอาธีมท่านหลอดเลยดีกว่าฮะ ท่านหลอดต้องธีมแบบโทน dark ๆหน่อย เอาเฉพาะบางคันแล้วกัน คันนี้ผมใช้มาจนคุ้มแบบคุ้มสุดแล้วมั้งตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ย เอาไว้ทำปล้นหรือทำอะไรต่างๆนานา คือถึงเวลาต้องมานั่งเปลี่ยนรถให้มันแล้วฮะ อัพโฉมใหม่หน่อย เราใช้มันมาเยอะแล้ว แม็กไม่เอา เอาแบบนี้พอละ แล้วก็จะแต่ง ผมแต่งอะไรก็ไปสุดหมดแล้วนะฮะ ยกเว้นบางอันที่มันยังไม่ปลดให้ มีโหลดต่ำด้วย ดีมาก ต่ำสุดๆไปเลย สเกิร์ต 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 ช่วงล่าง ช่วงล่าง เสียงแตร เสียงแตร เอาเสียงไว้ดีกว่า เฮ้ย ชอบเสียงนี้ว่ะ เอาเลยครับ เอาเลยฮะ <laughs> เสียงแต่นี่แม่งแพงชิบหายเลย แต่เพื่อความคุ้มฮะ เปลี่ยนท่อ นี่สุดๆละ โอเค เฮ้ย ไม่ออก ไม่ออก Engine ก็4หมดแล้วนะฮะ ผมจะไล่ดูไปทีละช่องแล้วกัน เบรก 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 เอาเบรกอันนี้เลยดีกว่า Windows ดำหมดแล้ว อันนี้เราแต่งไปแล้วนะฮะ เฮ้ย ข้างล่าง ไม่ใส่ดีกว่า รถจะไม่ให้เอา Smoke เป็น Yellow เทอร์โบก็ใส่หมดแล้ว สี เอาสี บลูสีกันดีกว่าฮะ ผมเอาโทนแบบสีดำๆหน่อยดีกว่า เพื่อจะให้มันเข้ากันหน่อย โครมาไม่ได้ ข้างบนเอาสี ผมแต่งข้างบนก่อนดีกว่า ไล่ดูทีละสีไปเลยดีกว่า อันนี้ไม่โดน ไม่โดนฮะ สีแลบเบียร์เลยอันเนี้ย <laughs> แต่ผมไม่เอาดีกว่า ผมต้องเป็นธีมแบบ ธีมโทนมืดๆหน่อย อันนี้ก็สวยนะ แต่ยังไม่ปลดล็อกเลย โทนมืดๆหน่อยด้วย เอาโทนมืดๆหน่อย สีเงาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะ ชอบสีแบบด้านๆอย่างเงี้ยนะฮะ ด้านๆอย่างงี้ ดำดำดำ ไล่แม่งทีละสีดีกว่า สีเหลือง ใช้เยอะแล้ว เบื่อแล้ว สีเหลือง สีส้มไม่เอา แดงไม่เอาฮะ ขาว เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ โทนดำๆอย่างเงี้ยนะฮะ ใช้ได้ ผมเล็งไป black ไว้ก่อนแล้วกัน black กับ grey สีคลาสสิก คลาสสิกมันจะออกแนวแบบ ยังพอมีความเงาอยู่บ้างนะ เมื่อเจอแสงไฟอะไรพวกนี้ สีบอล ผมลังเลระหว่างสี black กับสีเนี่ย grey เนี่ย บอล ออกสีบอลเทาดำหน่อย ประมาณนี้แหละ ดำไปเลยดีกว่า 2002 เอง แล้วข้างบนตรงนี้ ผมจะเอาประมาณ สีขาวเดี๋ยวดำตัดขาว โทนใหม่ นี่ดีกว่า ดำตัดเหลืองฮะ เนี่ยแหละ เยี่ยมครับผม โอเค พอฮะ exit ครับ <laughs> คุรุมะโทนดำตัดกับเหลืองฮะ ผมชอบดี ปิดเพลงก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค วันนี้จะมาทำอะไรดีให้ท่านผู้ชมดูเหรอ เอางี้ดีกว่า ช่วงนี้มันมีกระแสหนังการ์ตูนเรื่องนึงที่แบบดังมากๆ ก็คือเรื่อง One Punch Man นะฮะ ถ้าใครไม่เคยดูก็ไปหาดูได้ แม่งสนุกจริง แล้วก็ดังพอสมควรแหละช่วงนี้ เพราะเป็นกระแสที่ คนทุกคนแหละคงรู้จักอ่ะ ก็เลยจะมาเนี่ย ตัดผมซะหน่อย เอียดเอียดเบรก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 นั่นแหละ ดิฟสักนี่ดิฟสักโค้งเอ้ยเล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 ยโอ้ตะเลิดตะเลิด จอดฮะจอดวันนี้มาคนเดียวครับก็เลยอาจจะแบบ เหงาหน่อยนะฮะ ฉายเดี่ยวฮะ เศร้าเศร้ามากๆมานั่งฉายเดี่ยว มา นี่ผมทำสีผมไปเป็นสีออกเทาๆนะแต่คราวนี้ผมจะมาทำแบบอย่างนี้ <laughs> กังเลนคำ นะ <laughs> วันพันแมน หนวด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 ไม่เอาฮะหนวดไม่เอาครับเอาไว้เอาที่หลังนี่ หน้าตาดูติ่มชิบหายหน้าตากู หน้าตาติ๋มมากครับ <laughs> โอ้หน้าตากู ขาดหนวดขาดอะไรนี่ไม่ได้เลย คิ้วคิ้ว ไม่มีคิ้วครับโอเคไม่มีคิ้วดีแล้ว วันพันแมน วันพัน วันพัน ผม มีแค่นี้จริงเหรอ แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้ครับ ผมจะบอกว่าตอนผมสร้างตัวละครตัวนี้ใหม่ๆเนี่ยผมสร้างมั่วๆฮะ หน้าตาเลยออกมาเป็นแบบนี้ซึ่ง หน้ามันติ๋มมากๆอยากกลับไปสร้างตัวละครใหม่แต่ว่าขี้เกียจมานั่งฟาร์มเวลใหม่ <laughs> โอ้ยชีวิตโอเคพอละมา ถอดหน้ากากออกก่อนนะครับผม ถอดหน้ากากออก ของนี่วันพันแมน <laughs> วันพันแมนลองของอันนี้ วันพันวันพันวันพันนี่วันพันแมนรู้จักไหมสัตว์เอา ไม่ตายไม่ตายวันพันแมนโอ้โห ทำอะไรครับทำอะไรครับวันพันแมนรู้จักไหมวันพันแมน เอาจะเอาใช่ไหม เอาไงครับไอ้อ้วน หลบได้ วันพันวันพันวันพันแมน <laughs> วันนี้ก่อนดีกว่าติดดาวติดดาวติดดาว ขึ้นรถ วันพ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 ัน <laughs> โอ้ยคอปมาพ่อมา หนีคอปก่อนดีกว่าฮะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ คอปมาทางขวาไปทางซ้ายดีครับ นี่ครับประเดิมกับเสาไปต้นหนึ่งแล้ว วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้แหมไม่แดกกูหรอกครับตำรวจ easy มากๆ เอ้ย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 ขับพลาดขับพลาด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  วันพันวันโอ้โหวันพันวันพัน โคตรเถื่อนเลยเว้ย ดิฟ เอ้ยชนไม่เป็นไรช่างของมันนะเอาไปไหนไปไหนชนแม่ง ชนแม่งครับชนแม่ง นี่แน่นี่แน่ ตอนนี้ขึ้นมา2ดาวแล้วฮะ ดิฟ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 แหมเบรกแม่งดีซะเหลือเกิน ตำรวจมาเต็มเลยอ่ะไม่เป็นไรฮะเราไม่กลัวตำรวจฮะเรามีคุณลุมะฮะ บืนเครื่องแรงมากๆเนี่ยหนีรอดหมดแล้วมัน easy มากๆ ตรงนี้คนเยอะดีฮะ กูจอดฮะ วันพัน วันพันวันพัน ไปไหนไปไหนไปไหน วันพันวันพัน <laughs> รู้จักไหมศาสตร์ไซตามะรู้จักเปล่า ไป ไปไหนครับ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  ไอ้หนุ่มหมัดเดียวจอดไซตามะ โอ้ยเช็ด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  ตำรวจมาชิบหายแล้ว ตามกูทันเปล่าตำรวจตามกูทันหรือเปล่า เบิร์นโอ้โห รถชนเสาไฟพังได้แต่เสือกชนต้นไม้พังไม่ได้นะครับเกมนี้ logic แปลกๆตำรวจมาก็ต้องหนีสิครับอย่าขวางทางอย่าขวางทาง อย่าขวางทางท่านหลอด อย่าขวางทางกรูอย่าขวางทางท่านหลอดนะครับกูไปแล้วกูไปแล้วเว้ยไปแล้ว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  วิธีดีคือการหนีเข้าบ้านครับเกมนี้ หนีเข้าบ้านแม่งเลย <laughs> อ้าวไม่ต้องหนีเข้าบ้านแล้วกูรอด หาคนต่อฮะหาคนต่อ ไอ้ย่าไอ้ย่าเจอไอ้หนุ่มเสื้อแดง เฮ้ยนายนายรีบไปไหนอะนาย ตีไปไหนรีบไปไหนรู้จักไหมศาสตร์วันพันแมนเอางงงงเอาเดินหนีเดินหนี มีพยานไม่ได้มีพยานไม่ได้ หนีหนีหนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนครับ หนีไปไหนครับเอาไม่โดน หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับไม่ต้องขึ้นมา เอางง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 งอะไรงงอะไรครับงงอะไร งงอะไรงงอะไร เอารถพยาบาลมารถพยาบาลมา ผมเพ่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวตำรวจมาแล้วจะงานเข้าหนักกว่านี้นะครับผม ป๊ามป๊าบป๊าบป๊าบนั่นแหละก็หนีเข้าบ้านฮะ <laughs> วิธีที่ โคตรเกรียน หนีเข้าบ้านแค่นี้ก็จบเรื่องแล้วตำรวจอะไรอ่ะกระจอกมากเลยนาย เห็นไหมกระจอกมากเลยแค่นี้เออนี่ชักว่าวใส่เลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าวันนี้ไม่รู้จะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูจริงๆเพราะว่าสมาชิกกากเกนเรนเจอร์ก็ไม่ว่างด้วยนะครับช่วงนี้ ไว้โอกาสหน้าเราจะมา รวมตัวกันใหม่นะฮะว่าครั้งหน้าจะมีใครมาเล่นกับเราบ้าง <laughs> สำหรับวันนี้ผมท่านหลอด Mfusher ก็ต้องบ๊ายบายสวัสดีครับ